ตอนนี้พาคณะนะครับมา พักรถครับที่ลำน้ำสิงห์ครับ บ้านปากห้วยยาง นะครับแขวงชัยบุรีครับ ก็จะเป็นลำน้ำนะครับนี่ครับลำน้ำ ให้ทุกท่านนะครับเอารถมาพักตรวจเช็คเบรกพักเบรกกันนะครับ อ่าเช็ครถกันนะครับ เพราะว่าเราลงเขามานะครับต่อเนื่องเลยนะฮะตอนนี้ อาจจะมีกลิ่นผ้าเบรกตุๆเข้าจมูกกันพอสมควร
พอได้พอได้กินอยู่แต่มือจับไม่เท่าไหร่
<laughs> พอได้กลิ่น ไม่ไม่รู้ว่าผ้าเบรกของใครนะครับแต่กลิ่นตุๆนะครับ
เต้ยเต้ยถ่ายรูปไปหน่อยเลยรถเนี่ย
<laughs> อ่า
ยืนบนรถเนี่ย
ก็ลำน้ำนี้ก็จะเป็นลำน้ำสิงห์นะครับที่คณะคาราวานก็ถือว่าได้มานะครับรีแลกซ์พักผ่อน น้ำใสไหลเย็น นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวใครจะขับรถนะครับลุยลำน้ำก็เรียนเชิญเลยนะครับ อ่าทางนี้ครับทางนี้ครับ อ่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีแลกซ์นะครับ ได้ลองขับรถเล่นนะครับ คณะคาราวานก็แจกขนมเด็กๆนะครับตอนนี้ โอ้คันนี้ไม่ธรรมดานะครับมีรางเขาเรียกอะไรครับ
ให้เด็ก
อันนี้ทำเองหรือว่าซื้อ
เอ่อทำเองฮะ
ทำเองนะครับ
ครับ
โอ้นี่สุดยอดเลยนะมีรางสไลด์ทำเองใช้ไม้กับรางสไลด์นะครับ ทำให้ขนของลึกๆนี่
อ่าฮะ
สบายเลยครับ
ตรงข้างหน้ามั่ง ตรงนี้ตรงนี้
โอ้มาแล้วครับอย่างหล่อเลยนะครับผมสามหนุ่มนะครับจากภาคอีสาน อ่า อ่าขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวบกปิดท้ายออกไปครับ อ่าเบอร์เจ็ดเลี้ยวยูเทิร์นไปเลยครับ อ่าเบอร์เจ็ดลืมผู้โดยสารครับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด